วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแน็กแจ็คสตาร์นะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการเล่นกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ หยิบตัวมาตีคลิปก่อน แต่ว่าช่วงนี้บอกเลยนะ มีแต่คนเก่งๆว่ะเอาจริงผมว่าผมว่าผมอาจจะต้องวางวางตัววางการวางตัวเหมือนเดิมอ่ะผมว่าไม่ค่อย work แล้วนะตอนนี้นะครับ การวางตัวแบบเดิมสมัยเนี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยดีละเราอาจจะต้องเปลี่ยนเทคนิคการวางตัวใหม่นะครับ คือตอนนี้คนแม่งใช้เทคนิคการวางวางตรงกลางเนี่ยเกลื่อนไปหมดนะครับ เอาจริงๆ เกลื่อนมาก เราเลยต้องมีเทคนิคใหม่มาเสริมนะทุกคนมาไปค้นหาไปด้วยกันนะครับ ว่าเทคนิคใหม่เราอะไรชิ้นแรกเราได้ตัดเลือดนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะ โอเค โอเค ทุกคนเราต้องเล่นยอมแพ้นะครับ เวลาเราได้ตัดเลือดผมแนะนำให้เราเล่นยอมแพ้ เพราะว่าเราอ่ะต้องการ item ที่มันเป็น item mana ไง เพราะว่าเรามีเรามีของที่แบบว่าเป็น item แบบอันดับหนึ่งของโลกแล้วอ่ะ เราก็ไม่ต้องการสิ่งอื่นใดแล้ววะนอกจากแบบ mana หรือเหลืออะไรเงี้ยครับโอเค อันนี้เดี๋ยวเราซื้อเอมิลี่ตัวหนึ่งนะครับทุกคน อืม เอมิลี่ เอมิลี่ตัวเดียวพอวะ แต่ว่า แต่ว่าผมอาจจะต้องใช้เทคนิคในการวาง วางใหม่นะครับ ตั้งแต่ตานี้เลยนะ เราอาจจะต้องวางแบบวางตัวละครใหม่หมดเลยนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าการวางกลางแม่งชอบโดนว่ะ เอาจริงแม่งโดนนาคอสเปิดลำแม่งโดนอะไรแบบนี้บ่อยมากนะ อืม โอเค ประมาณนี้แหละ อืม ฟอเรนติโนเราไม่จำเป็นอยู่แล้ว ได้ยอน โอเค ขึ้นเวลเลย มาถึงได้ มาถึงได้ยอนก็รอซอสอะไรครับ ได้ยอนปุ๊บเราก็โซดเลยดิครับ อย่าไปยอม จังหวะเนี้ยโอเค รูด ปูดผมชอบมากเลยเวลายอนมันรูดเนี่ยมันได้ใจว่ะ ได้ใจนักกีฬา อุ๊ย ได้เม็ด เอาแล้ว เดมิกอสได้ป่ะเกมเนี้ย ผมไม่แน่ว่ะเกมนี้อาจจะต้องเล่นเดมิว่ะ เดมิแบบวัดใจอ่ะ อุ๊ย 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 เกมนี้ อุ๊ย อืม โห แบบนี้แถวบ้านเรียกเข้าข้อว่ะทุกคน แบบนี้แถวบ้านผมเรียกเข้าข้อดิ เออ เอาเรื่องดิแบบนี้ มาสนุกแน่เกมเนี้ย ไอทงไอเทมมันเข้าข้อเราหมดแล้วนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปไงต่อ แทง โอเค สวย ยอน ลูด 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 เออ โดนตัวหลังด้วยนะ ลูดทีนึง เออ พอเล่นแทง สวยงาม ทีนี้แหละ ชนะหกเจ็ดแปดเก้ารักษาเลือดสวยๆ โอ๊บ รอบนี้ขอออฟมาใจ เฮ้ย ผมได้เลือกของแล้วเนี่ย เกมเนี้ย โอ้โห ออฟมาใจ ไม่เป็นไร เอาเม็ดอีกอันนึง ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ตานี้ ใส่ของสี่ชิ้นปะโอ้โห ตานี้ใส่ของสี่ชิ้นด้วย หวานเจี๊ยบ เจี๊ยบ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 เลย ตานี้ โลทีนึง โลอีกทีนึงได้บัตเตอร์ไฟโอ้โห ไปกันลืมละมึงทีนี้ โอ้โห อันนี้แม่งให้ลืมเลย ผมว่า ตานี้แม่งให้ลืมเลยแหละ ผมบอกได้เลยครับ อืม เอาแล้วไง รอบนี้มันแน่ โอเค อย่างน้อยมียอนรูดสวยๆสักตัวหนึ่งมันอุ่นใจจริงๆ โดดเออ โอ้เกมนี้ผมเห็นอนาคตว่ะ อนาคตอันใกล้ของเรามันใกล้เข้ามาแล้วทุกคน อนาคตเราตอนนี้คือแม่งแบบ โอ้ easy easy bro ครับ โอ้โห โลทีนึง เปี้ยง โอ้โห สวยงาม ขายดิตัวนี้รออะไรอ่ะ เออ จะรอซอสอะไรครับ ต้องขายอะดิ ไป ไปกันต่อยาวๆ Demigod ต้องเข้าแล้วรอบนี้ คือเราได้โอ๊คคือจบเลยนะ เกมนี้นะครับ เราจะ เราจะใส่ Demigod ให้ไวเลยนะ รอบนี้เราจะไม่เล่นบีดนะครับ ถ้าเราได้ Demigod นะ ขายไปก่อนเลยเพราะว่าดูทรงแล้วมีมีมีสิทธิ์ Demigod เยอะมากเกมนี้ ถ้าไม่โดน broken ใครดึงนะตอนนี้แบบ easy easy เกมเลย โอเคคิดว่าน่าจะพอไหวอยู่เกมนี้ โอเค สวย สวยโดดจบการฉันรักเธอมา ไปกันต่อ อ่า โอเคขึ้นเวลหนึ่งสองสามแล้วก็ซื้อตัวนี้ปลาฉลามขึ้นบกไหมล่ะแบบเนี้ย โอเคทุกคนทุกอย่าง perfect นะเหลือเหลือแค่ได้นาคอสได้โอ๊บได้แม่ผมรับประกันความแบบ คือที่หนึ่งอ่ะเอาง่ายๆคือ Demigod ตอนนี้คือแม่งแกร่งมากอ่ะถ้าเราได้ตอนนี้นะ ถ้าเราได้แม่แบบตั้งแต่รอบสิบสองอะไรแบบนี้ผมบอกเลยไหลไหลยาวๆนะครับ โอ้รอบนี้คิดว่าน่าจะพอไหวอยู่มียอนยิงลูดอยู่โอเคอยู่ โอเค ถ้ามีถ้าถ้าเกิดมียอนอ่ะอุ่นใจอยู่ครับ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วผม โอ้โหแม่งมีไกอาผมก็ว่าอยู่ทำไมมันยิงไม่เข้าเลยวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโล โอ้โหยอนไปซะลูกพ่อหมดเวลาของเองแล้วว่ะ มันหมดเวลาของเองแล้วเดเพื่อน โอเคประมาณนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวผมหาหาตูเลนได้หานาคอสได้อ่ะ easy เลยเกมเนี้ย เดี๋ยวเราเล่นแบบนี้ไปก่อนครับ โอเค แทง กระทาใบก็ต้องเลี้ยวป่าวะมันจะมีตัวไหนใส่กระทาใบได้โหดเท่าเลี้ยววะ โอเค โอเคอันเน็ตจะสอง ขายกันเวทไปก่อน บัตเตอร์ไฟออกไปก่อนเกะกะไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เกะกะจริงครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นไงก็ต้องเกะกะผมเป็นธรรมดาอยู่แล้วปะ รอบเนี้ยเดี๋ยวก่อนเช็คก่อนมีใครได้ของยัง โอเค ยังไม่มีใครได้นาคอสตัวถึกตัวทางตัวเทง ถ้าใครได้นาคอสก่อนนะคนนั้นแหละเกิด อืม โอเคไม่มีใครดึงหลังผมก็สบายใจครับแบบนี้ แบบนี้ผมก็อุ่นใจนะ กระทาใบทำงานสวยงามครับอุ๊ยชิบหายแล้วใบแทงจบกันฉันรัก เธอ ลูดจบโอเคทุกคนผมว่าตั้งแต่รอบสิบเอ็ดอะผมคิดว่าผมไม่น่าแพ้ใครแล้วนะ โอ้โห ทุกคนเอาแล้ว ไอ้เชี่ยออฟมาใจมาแล้วมึงดอกนี้รู้เรื่องผมบอกเลย เฮ้ยเปต้านาคอสอยู่ไหนวะ เชี่ยนาคอสมาแม่ เปี้ยง โอ้ยยังไม่มาว่ะทุกคนนิดนึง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  ใส่ใส่ฟอร์เรนก็ได้วะ เออใส่ฟอร์เรนมาก่อน ให้ฟอร์เรนแม่งแบบว่าแข็งๆก่อนครับตอนนี้ อุ้ย ถ้าแม่ออกนะรู้เรื่องเกมนี้ โอ้แม่งเอ้ยรอแค่แม่ตัวเดียวเองว่ะตอนเนี้ย รอแค่แม่ตัวเดียวเองว่ะ โอเค โอเค สวยงามแทง แทง เออโอเมนตีสวย เปต้าอุ้ยโอ้โหได้เปต้าด้วยมาสุดว่ะ อุ้ยโลทีนึง โลขึ้นเวล เปต้าลงแทน โอเมน เปต้าใส่ออฟมาใจวางซ้ายโอเค โอเคประมาณนี้สวยครับทุกคน อืมเรามีกันเวทเอ้ยเรามีเรามีฟอร์ซับ แต่ว่าถ้าเราจะเล่นเดมิกอนเราเล่นสี่ดวงตาอยู่แล้วนาคอสเหลือสิบเอ็ดตัว นาคอสเหลือสิบเอ็ดตัวเดี๋ยวจบรอบนี้เราขึ้นอ่าขึ้นเวลหกได้ โอ้โหเป่าขวา โอเคได้อยู่ไม่แย่ เกมนี้ โอเคลูดสวย เฮ้ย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  สวยเออ อีกทีนึงโอเคต่อเนื่องสามครั้งไปกันยาวๆตานี้ ไปไปไปขึ้นโล โอเคไม่เป็นไรครับโอเมนเปต้าประมาณนี้ โอ้โหสวยสดงดงาม สวยสดงดงามเกมนี้ โอเคเป่าซ้ายโอ้โหทุกอย่างแม่ง perfect ว่ะทุกคน เป่าโอ้ยใบโอ้โหแม่งสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับสุดยอด ล้มอีกหนึ่ง โอ้โหเกมนี้ถ้าได้นาคอสจบเลย ยังไง เรียบร้อยครับต่อต่อเนื่องสี่ครั้งอย่างนี้เทขึ้นเก้าให้ว่องให้ไวครับ อีเอ้ยเดมิกอสมาว่ะโล โอ้โหอันในสองไปก่อนขึ้นเวลโอเค จัดไปทุกคนค่อยๆเล่นครับ ใจร่มๆตอนนี้เราใจร่มๆก่อน โอเค เราตอนนี้คือตัดเลือดต้องใส่ให้ให้เปต้าปะโอเคตัดเลือดยัดเปต้าก่อนแต่ว่าตอนนี้เราได้แม่เราเล่นแม่นะเราได้นาคอสเราเล่นนาคอสนะครับตอนนี้เราจะเน้นเน้นกำลังไปที่ตัวหลักๆเราก่อนนะครับ เป่าสวยอยู่ อืม แทง เอ่อโอ้โหบัตรอัพดาวอีกมึงเอ้ย รู้เรื่องเลยทีนี้ โลทีหนึ่งเพียง ขึ้นเวลครับผมผมคิดว่าผมจะขึ้นขึ้นเวลเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยว เราค่อยไปหาตัวตอนไอ้นี่ไอ้นี่แทนนะครับ ตอนข้างบนข้างบนนะครับตอนนี้ผมว่าเรานิ่งๆไว้ก่อนดีกว่า เปต้าตัดเลือดนี่น่าจะเอาพวกม้าหรือแบบพวกอะไรที่มันแบบไม่ค่อยแข็งลงอยู่แต่ว่าตัดเลือดใส่เลี้ยวก็ดีว่ะเพราะว่า damage เลี้ยวขวามันจะได้แบบค่อนข้างแรงนิดนึงครับ damage เลี้ยวขวามันจะได้แบบเออแรงแรงแรงขึ้นนิดนึง อะไรประมาณนี้ ชนะต่อเนื่องสี่ครั้งแค่นี้ก็โอเคแล้วปะ นาคอสเหลือห้าตัวเองว่ะทำไมเหลือน้อยจัง จริงๆผมว่านาคอสเราควรจะควรจะเหลือเยอะกว่านี้นะ โอเคเปต้าเป่าขวา ไม่ขวาว่ะแต่ไม่เป็นไรเรามีเลี้ยวอยู่ถ้ามีเลี้ยวเนี่ย easy อยู่แล้ว อืมโอเค ลูกทีหนึ่ง โอ้โหชิบหายแล้วกู อย่าแพ้นะลูกพ่อนะ เออเปต้าเป่าขวาได้ไหม เออเปต้าเป่าขวาได้ไหมครับโอเคครับเก่งมากครับพวก โอเค skill skill ตูเลน skill ตูเลน โอ้โหไม่เข้าเลยเหลือจะเชื่อ โอ้โหได้โอพิการหนึ่งเฮียทั้งแม่เปิดทั้งนาคอสลำมึงเอ้ย ไอ้เฮียตานี้แม่งตึงจริง ทุกคน อุ้ย เชี่ยตานี้แม่งสุดยอด combo เลยเนี่ย โอ้โหได้เทนอีกมึง โลโอ้โหจบกันฉันรักเธอ เดี๋ยวก่อนดูก่อนว่าตัวไหนสองดาว ตัวไหนสองดาวดีที่สุด เดี๋ยวเราค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิดว่าตัวไหนสองดาวดีครับทุกคนใจเย็นก่อนตอนเนี้ยเรานิ่งๆไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรเร็วเว้ยตอนเนี้ย โอเคโอ้โหแค่นี้มันก็เก่งแล้ว บัตรอัพดาว บัตรอัพดาวเดี๋ยวค่อยใส่เชื่อผมตาเนี้ยเราค่อยใส่ตัวที่แบบว่าใกล้จะสามดาวอะไรแบบเนี้ยครับตัวไหนใกล้จะสามดาวเดี๋ยวเราค่อยใส่เว้ย โอเค ขายใช่ป่ะ เอ่อเดี๋ยวเราค่อยทำบั๊กรอบหน้ารอบนี้เดี๋ยวเราเก็บแบบนี้ไปก่อน อืม ผมว่าแบบนี้โอเคละมีเทรนมีม้าเอ้ยมีเทรนมี นาคอสเปิดลำมีแม่เปิดตัดเลือดนาคอสแม่งเปิดลำแล้วมันแบบโคตรแรงนะตอนนี้ บัตรอัพดาวถ้าเราใส่แม่ก็ได้ใส่นาคอสก็ดีใส่เทรนก็ดีแต่ว่าเดี๋ยวผมขอขอไป roll เวลก่อนครับไป roll ก่อนว่าผมได้อะไรนะตอนนี้ผมพยายามอย่าให้บ้านอื่นแตกเร็วครับเพราะว่าเรา เราอยากจะเล่นนานๆเพราะว่าเราต้องการตัวสามดาวอยู่แล้วครับโอเคมีนาคอสลำ เปิด เป่าลูดโอเคไหวชิว ไหวชิว โอเคลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมานี่ลุกขึ้นมาตีโอเคจบกันฉันรักเธอนาคอส ต่อจากนี้ผมว่าเราน่าจะแพ้ยากนะจริงๆรอบนี้ผมว่าเราแพ้ยากแล้วเพราะว่าของนาคอสของแม่คือแบบ โอ้โหแม่งรู้เรื่องเลยอะตาเนี้ยอะทำบั๊ก ลง เนี่ยดูดิ แม่งแข็งแค่ไหนอะทุกคนก็ลองดูดิผมปล่อยจอยเลยเนี่ยอะเกมเนี้ยผมปล่อยจอยเลย ปล่อยจอยเลยนะแล้วบัตรอัพดาวผมยังไม่ได้ใช้ด้วยนะดูดิ ผมนิ่งๆเลยเกมเนี้ยผมนิ่งๆไปเลยครับ เดี๋ยวเราเก็บเงินสี่สิบแล้วค่อยไป roll ตอนรอบยี่สิบแบบค่อยๆ roll หาตัวสามดาวอะไรอย่างเงี้ยพอตัวไหนใกล้สามดาวเราค่อยใส่บัตรอัพดาวอัพเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ มันจะได้แบบโหดๆโอ้โหหมดเลย เกลี้ยงไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้โหหลุดหลุดหมดอะตอนนี้โดนทียี่สิบยี่สิบสาม บ้าบอจัด โลโอเคขึ้นเวลครับ โอ้โหรอบนี้จบก็รู้เรื่องอะ รอบนี้จบก็รู้เรื่องอนาคตเหลือสองแม่เหลือเก้าเทเหลือหก แต่จริงๆเราเราจริงๆเราอัพแม่ก็ได้นะเพราะเราจะเอาแม่สามดาวอยู่แล้วไงถ้าเราถ้าเราเล่นแม่สามดาวคือแม่งแบบเปิดแบบบึ้มไปเลยอะ จริงๆแม่เราน่าใส่กระถาใบให้แม่นะเว้ยเพราะว่าแม่มันแบบ มันเปิดใบไปเลยก็ดีนะทุกคนผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับอันนี้ เปิดใบไปเลยก็โอนะ เปิดใบไปเลยผมว่ามันก็โอดีนะ โอเค อืม เอาไงต่อดีวะเนี่ยเรา แม่เปิด อ่าขึ้นเวลสองที โล ได้โบเคนใช่ปะ โบเคนใส่เทน ลงบักลงบักโลทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนาคอสสองลิกเตอร์โอเคขึ้นเวล อ่าเอาลิกเตอร์ลง โล่ขาวให้โอเมน โอเคเบต้าเป่าซ้าย จริงๆแม่เราเปิดอยู่แล้วนี่หว่าเราจะไปให้แม่มันเปิดอันนี้ทำไมวะ เอองงเหมือนกัน ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เป่าซ้ายตัดเลือด สวยดิรออะไรอะครับเป่าสวยเหลือตัวเดียว เออแตก โอ้ไม่แตกก็เหลือเชื่อไม่แตกก็เหลือเชื่อตาเนี้ยเอ้ย โอ้โหเฮียหมาสองสู้ไม่ได้เฉยเลย ขายก่อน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  ขายให้หมดทุกคน ตอนนี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะตอนนี้นะครับ อืม บ้านนี้แม่งมา full set ว่ะแต่ว่าจริงๆผมว่าเราพอไหวอยู่แล้วล่ะ โอ้ตัดเลือดกับอ๋ออ๋อผมว่าผมว่าตัดเลือดดีกว่าให้นาคอสเปิดลำสวยๆดีกว่าครับ นาคอสมันเปิดลำดีนะตอนนี้ อืม โอเค โลไปเรื่อยๆสามดาว โอเคแม่สองโลอีกนิดนึง อีกนิดนึงแม่โอเค ค่อยๆเล่นไปก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยดูว่าเราจะเอายังไง ตอนนี้แม่กับนาคอสมีตัดเลือดแล้วไง ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ครับ บัตรอัพดาวผมยังไม่ใช้นะเพราะว่าผมว่ามันยังไม่ค่อยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ อืมโอเคหายหมดสวย สวยโอเคบ้านนี้แตกเลยสามสิบทีเดียว กลับบ้านให้ไวเลยครับตอนนี้ อืม แม่เราจะสามดาวได้ถ้าเกิดเราค่อยๆขึ้นเวลไปเรื่อยๆอ่ะมันมันพอได้อยู่แต่ถ้าเกิดเรารีบรีบร้อนผมว่ามันจะไม่ค่อยไหวนะแบบนี้นะ อืม ดิกเตอร์ โล โล โลโอเคลิกเตอร์สองดาว โลอีกทีนึงพอแล้วแค่นี้พอ เราเล่นค่อยๆเล่นไปแบบนี้ครับ ลิกเตอร์สองดาวโอเมนขึ้นหน้าลิกเตอร์อยู่ฝั่งขวาลิกเตอร์ลิกเตอร์ใบเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวดูม้าฝ่ายตรงข้ามก่อน โอเคม้าฝ่ายตรงข้ามไม่อยู่ฝั่งนู้น แล้วเป่าอย่างนี้โอเคครับ บัตรอัพดาวเดี๋ยวค่อยใช้นะ รอจังหวะแม่จะสามหรืออะไรก่อนนะจังหวะนี้ โอเคดึงยอนเป่าแล้วก็แม่เปิดแล้วก็นาคอสลำโอ้โห เกินไปโอ้โหหมด หมดเลยโอ้โหหายหมดเลยที่น้องโอ้ my god อยากเจอม้าตึงๆว่ามีไหมแถวเนี้ย เอออยากอยากเจอม้าตึงๆมีไหมแถวนี้ โอ้โหผมว่าม้าตึงๆแม่งไม่มีว่ะมีเราเนี่ยแหละตึงสุดแล้วบัตรอัพดาวก็ไม่ได้ใช้นะตานี้โคตรเวอร์นะครับ โอเค สวยงามอยู่ตานี้ โลได้ม้าโลโลได้เทนสอง โล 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 ม้าไม่ได้เล่นนะเกมเนี้ยขายโล โล โล โลโอ้โหไม่เจอตัวอะไรเลยวะ แม่งไม่เจออะไรแล้วว่าบัตรอัพดาวยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยตาเนี้ย บัตรอัพดาวผมยังไม่ได้ใช้เลยรอบนี้ อะไรวะ แตกจบอือหือหายหมดโอ้โหเหลือทุกตัวเกินไป ทุกคนครับว่าไงวะ combo นี้ไอ้เชี่ยบัตรยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย โอ้โหถือถือว่าเราถือว่า combo เดมิกอสนี่แม่งหลุดมาจากแบบ ต้องบอกว่าอะไรดีวะ combo ต่างมิติดีกว่าเออถ้าใครชอบ combo แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครั้งนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ งานไวครับ